สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 27 อย่ากีดกันสิ่งดีไว้จากผู้ที่สมควรจะได้รับในเมื่อสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจของเจ้าที่ทำได้ตอนนี้เปลี่ยนเรื่องนะครับก่อนหน้านี้พูดถึงความยำเกรงพระเจ้าวางใจในพระเจ้าตอนนี้เปลี่ยนเรื่องมาพูดถึงว่าสิ่งที่เราสมควรจะทำก็คือว่าเมื่อมีโอกาสทำดีผ่านเข้ามาในชีวิตจงฉวยโอกาสนั้นไว้เสมอถ้าสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจของท่านที่จะให้สิ่งดีกับคนที่สมควรได้รับสิ่งดีนั้นถ้าให้ได้ท่านจงให้เถอะทำได้จงทำเถอะคือถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงที่จะช่วยคนอื่นก็จงช่วยเขาเถอะนี่สุภาษิตตอนนี้แนะนำบอกว่าถ้าช่วยคนอื่นได้ช่วยเถอะเพราะว่านั่นเป็นศักดิ์ศรีของเราเป็นประตูแห่งพระพรที่จะนำพระพรมากมายมาสู่ชีวิตของเราดังนั้นเมื่อโอกาสทำดีมาถึงจงรู้ว่านั่นพระเจ้ากำลังเปิดประตูให้กับท่านจงรีบฉวยโอกาสนั้นและมอบสิ่งดีให้กับคนเหล่านั้นที่ท่านมีโอกาสทำดีกับเขาอาจจะเป็นใครบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็เราก็ไม่รู้จักเขาพอดีโอ้เด็กปั๊มคนนี้โอ้นี่น่าสงสารจังเลย แล้วก็เอากล้วยลูกนึงให้เขาน้องๆให้เป็นกำลังใจอาจจะ มีความหมายอย่างมากสำหรับเขาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นพนักงานบริษัทของเราสักคนหนึ่งใช่ไหมเราเดินผ่านมาเขาก็กำลังนั่งอยู่ดูเซ็งๆก็บอกว่าโอ้เป็นกำลังใจให้นะทำดีมากแล้วทำดีต่อไปนะแค่นี้ก็จะชื่นใจมากก็ได้อะไรก็ตามที่เป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆที่เราผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าถ้าท่านให้ได้ถ้าให้ได้โดยไม่เหลือบากกว่าแรงให้ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะให้รอยยิ้มให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือให้คำอธิษฐานเผื่อให้อะไรก็ได้ถ้าให้ได้จงรีบทำจงทำอย่าเก็บเอาไว้อย่ากีดกันสิ่งดีนั้นเนี่ยจากคนที่สมควรจะได้รับในเมื่อท่านมีอำนาจที่จะให้ที่จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสทำสิ่งที่ดีจงรีบฉวยโอกาสนั้น